ตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาของคณะกรรมการมูลนิธิหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีคุณอภิรักษ์โกศโยธินเป็นประธานกรรมการมูลนิธิ พร้อมคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ด้านบริหาร แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารโดยมีคุณภราเดช พยัคฆ์วิเชียร เป็นประธานกรรมการบริหาร และแต่งตั้งคุณลัคนาคุณาวิชยานนท์เป็นผู้อำนวยการหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร พร้อมเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆเป็นที่ปรึกษา และในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีการจัดพิธีลงนามบรรลุข้อตกลงร่วมกับผู้บริหารกรุงเทพมหานคร ในการโอนสิทธิให้คณะกรรมการมูลนิธิเป็นผู้บริหารหอศิลป์กรุงเทพอย่างเป็นทางการ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณการบริหารและการจัดกิจกรรมในแต่ละปีจากกรุงเทพมหานคร ด้านการจัดการพื้นที่และกิจกรรม สร้างความชัดเจนของโซนต่างๆ ในพื้นที่หอศิลป์กรุงเทพ ชั้น เจ็ด แปด และ เก้า เป็นพื้นที่สำหรับนิทรรศการหลัก ชั้น หก เป็นส่วน Friends of bacc พื้นที่พบปะเครือข่าย และสำนักงานหอศิลป์กรุงเทพ ตั้งแต่ชั้น ห้า ลงไป เป็นศูนย์รวมกิจกรรมศิลปะวัฒนธรรมหลากหลายรูปแบบ แบ่งส่วนพื้นที่เป็นห้องออดิทอเรียม ชั้น ห้า ห้องสตูดิโอ ชั้น สี่ ห้องอเนกประสงค์ ชั้น หนึ่ง ห้องประชุมต่างๆ และพื้นที่ผนังโค้งสำหรับจัดนิทรรศการย่อย ส่วนห้องกระจกชั้น หนึ่งถึงสี่ ให้เป็นแหล่งนัดพบ ร้านค้าศิลปิน การออกแบบ และงานบริการความรู้ เรียกว่า Art Hub ซึ่งส่วนหนึ่งจัดเป็นแกลเลอรี่สำหรับประชาชน เรียกว่า People Gallery อยู่ที่ชั้น สอง ทำให้ช่วยเกิดการหมุนเวียนของกลุ่มคนใหม่ๆ ที่ไม่เคยมาหอศิลป์กรุงเทพ ชั้น L เป็นพื้นที่ห้องสมุดศิลปะ และกิจกรรมด้านศิลปะสำหรับเยาวชน ด้านการจัดการ การนำเสนอเนื้อหานิทรรศการ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา มีการจัดนิทรรศการหลากหลายรูปแบบ ตามเนื้อหาในด้านต่างๆมากมาย เนื้อหาที่จับประเด็นและความสนใจของประชาชนได้ เนื้อหาส่งเสริมองค์ความรู้ด้านประวัติศาสตร์ศิลปะของไทย เนื้อหาส่งเสริมการยอมรับในความแตกต่าง หลากหลายของความคิด เนื้อหาส่งเสริมการแสดงออกและการคิดสร้างสรรค์แนวใหม่ เนื้อหาเพื่อสร้างการยอมรับและการเป็นหนึ่งในหอศิลป์ระดับสากล ด้านการจัดการกิจกรรมด้านศิลปะวัฒนธรรม ขยายฐานความรู้ในส่วนกิจกรรมด้านอื่นๆ เพื่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างศิลปะ องค์กรศิลปะ และหอศิลป์กรุงเทพ และการขยายกลุ่มผู้ร่วมกิจกรรมให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ผ่านโครงการให้ความรู้แก่บุคคลทั่วไปที่สนใจ เป็นลักษณะงานประจำปี ด้านการจัดการกิจกรรมเครือข่าย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หอศิลป์กรุงเทพได้เปิดพื้นที่และโอกาสสำหรับศิลปินรุ่นใหม่ เป็นเวทีของนิสิตนักศึกษา และสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภายในประเทศ ด้านการจัดการกิจกรรมการศึกษาและงานบริการห้องสมุด การให้บริการด้านการศึกษาได้เพิ่มช่องทางการให้ความรู้ในหลากหลายรูปแบบได้แก่ จัดบรรยายความรู้ทางด้านศิลปะร่วมสมัย โดยผู้ทรงคุณวุฒิทั้งชาวไทยและต่างประเทศ กิจกรรมศิลปะสำหรับเด็กและเด็กด้อยโอกาส กิจกรรมนำชมนิทรรศการให้แก่นักเรียนและกลุ่มผู้สนใจ กิจกรรมบรรยายให้ความรู้เพื่อการทำวิจัยและ case study เกี่ยวกับการบริหารหอศิลป์ การจัดพิมพ์หนังสือให้ความรู้และสูจิบัตรประกอบนิทรรศการ กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการครูสอนศิลปะ โรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร ห้องสมุดขยายเวลาบริการเพิ่มอีกหนึ่งชั่วโมง จาก สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็น สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขณะที่จำนวนผู้ใช้บริการห้องสมุดโดยเฉลี่ยเดือนละประมาณ สามพัน คน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็น สี่พันสามร้อย คนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้านการจัดการงานสื่อสารและประชาสัมพันธ์ ให้บริการตู้ล็อกเกอร์ฝากกระเป๋าเพื่อความสะดวก จัดทำและปรับปรุงป้ายต่างๆภายในอาคาร พัฒนาเว็บไซต์ ขยายฐานประชาสัมพันธ์บนสื่อเว็บไซต์ระดับโลก เพิ่มเครือข่ายโซเชียลเน็ตเวิร์ก จัดทำนิตยสาร Baccazine รายงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จดหมายข่าวออนไลน์ e-newsletter บันทึกและการสร้างช่องทางเผยแพร่ความรู้ที่จัดขึ้นในหอศิลป์กรุงเทพ สร้างเครือข่ายสื่อมวลชน ผ่านโครงการเพื่อนสื่อหอศิลป์กรุงเทพ ด้านการจัดการการหารายได้ หอศิลป์กรุงเทพจัดหารายได้เพิ่มขึ้นจากร้านค้า ที่จอดรถ การจำหน่ายหนังสือ การบริจาค และการสนับสนุนจากเอกชน ซึ่งมีสปอนเซอร์หลักคือบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน รวมเป็นจำนวนเงิน สิบจุดสอง ล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และประมาณการว่าการจัดหารายได้จะเพิ่มเป็น สิบห้า ล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากการจัดนิทรรศการและกิจกรรมศิลปะด้านต่างๆอย่างต่อเนื่องและมีคุณภาพ ทำให้จำนวนผู้เข้าชมได้เพิ่มมากขึ้นเป็นลำดับ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีจำนวนคนเพิ่มเป็น แปดแสนสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด คน เฉลี่ยเดือนละ หกหมื่นแปดพันห้าร้อย คน ขณะที่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อได้ดำเนินกิจกรรมด้านศิลปะวัฒนธรรม โดยการริเริ่มดำเนินการเองของฝ่ายเจ้าหน้าที่ และสร้างความร่วมมือกับองค์กรภายนอก รวมทั้งดำเนินการเปิดพื้นที่ Art Hub ที่ชั้น หนึ่งถึงสี่ ทำให้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีจำนวนผู้เยี่ยมชมเพิ่มขึ้นเป็นเฉลี่ยเดือนละ เจ็ดหมื่นสองพัน คน โดยเฉพาะในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา มีผู้เยี่ยมชมสูงสุดถึง เก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า คน
ก็มาทุกเดือนครับ มาทำกิจกรรมหลายอย่างครับ ตั้งแต่หนึ่งมาชมงานศิลปะที่นี่นะครับ หรือบางทีก็มาอ่านหนังสือที่ห้องสมุดนะครับ หรือมาอ่านหนังสือที่ข้างบนนะครับ
ชอบที่หอศิลป์มีห้องสมุดให้มาอ่านหนังสือได้ครับ
ก็ขอบคุณคุณกทมนะครับที่สร้างหอศิลปะสำหรับชาวกรุงเทพเป็นแหล่งที่ให้คนกรุงเทพหรือชาวต่างชาติได้มาดูงานศิลปะดีๆนะครับเป็นประจำหรือมาพักผ่อนมานั่งอ่านหนังสือที่นี่ครับ
ได้ประโยชน์ค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่ามันเป็นที่รวมการจัดนิทรรศการอะไรเงี้ย เวลาเรามาศึกษางานคือพวกหนูเรียนศิลปกรรมอย่างเงี้ย ก็จะมาศึกษางานจากที่นี่อะไรเงี้ยค่ะ
ผมมาหอศิลป์ก็หลายครั้งแล้วครับปีหนึ่งปีหนึ่งก็มาหลายครั้งครับ คนที่อยู่เติบโตในสังคมไทย หรือแม้แต่จะเป็นคนต่างชาตินะฮะต้องการรู้รากเหง้าของความเป็นไทยอย่างแท้จริงเนี่ยฮะควรจะได้มาดูงานศิลปกรรมที่เป็นไทยไม่ว่าจะเป็นงานจิตรกรรมงานประติมากรรมนะครับ เพื่อจะได้เข้าถึงสิ่งที่เรียกว่าความเป็นไทยอย่างแท้จริงนะครับ
คือทุกๆครั้งนะครับที่เราได้ไป museum นะครับไปหอศิลป์แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นที่เมืองนอกหรือว่าเมืองไทยเมืองไทยอาจจะน้อยมากเพราะว่าเรามีที่แบบนี้น้อยเนี่ยเราก็จะรู้สึกตื่นเต้นดีใจนะครับที่มีหอศิลป์แบบนี้เกิดขึ้นใจกลาง downtown กลางเมืองของกรุงเทพนะครับเพราะว่าเราเห็นได้ยากมากที่จะมีเรื่องแบบนี้ต้องรู้สึกว่าขอบคุณนะครับเจตนารมณ์แล้วก็ความตั้งใจที่ดีนะฮะซึ่ง ก็ location ตรงนี้เนี่ยผมว่าห้างสรรพสินค้ามันเยอะแล้วอะฮะก็มีอะไรที่มัน ช่วยแต่งเติมไปบ้าง ไม่งั้นก็เดินช้อปปิ้งกันอย่างเดียว <laughs> ใช้เงินกันอย่างเดียว เรามาเพิ่มเรามา input อะไรที่เป็นเรื่อง input ของในเชิงของศิลปะ ในเชิงของการสร้างจินตนาการ โดยเฉพาะเด็กๆนี้แน่นอนจินตนาการสำคัญ เพราะฉะนั้นก็ ว่าดีครับ ก็ขอให้มีที่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ
ผมดีใจตั้งแต่แรกที่ได้ยินว่าจะมีการสร้างหอศิลป์กรุงเทพนี่นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เชื่อมาตลอดนะครับว่าประเทศหรือว่าสังคมที่มันที่มันจะ educate ผู้คนได้เนี่ยงานศิลปะเนี่ยมีส่วนมากๆนะครับ ถ้าคุณสังเกตดูจะเห็นว่าทุกประเทศที่มีอารยะในโลกนะ เขามีหอศิลป์กันเป็นเรื่องบรรราวอะไรเงี้ยครับหอศิลป์แห่งชาตินะครับ เริ่มช้าแต่ว่าทำขึ้นมาเนี่ยผมก็ดีใจมากๆนะฮะ ฝากขอบคุณทุกท่านที่เกี่ยวข้องนะครับที่ทำให้เกิดตึกนี้ขึ้นมานะครับ ผมว่าท่านกำลังทำสิ่งที่มีประโยชน์กับ คนไทยมากๆครับ
ผมเป็นคนหนึ่งซึ่งแอบบ่นอยู่บ่อยๆนะครับหรือแอบน้อยใจด้วยซ้ำว่าประเทศไทยหรือแม้แต่กรุงเทพเนี่ยไม่ค่อยมีพิพิธภัณฑ์ดีๆหรือแม้แต่สถานที่ดีๆสำหรับให้เราได้เสพศิลปะเหมือนกับเวลาที่เราไปต่างประเทศโอ้โห museum นี่เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องไปเลยนะครับแต่จริงๆแล้วบางทีการบ่นเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่พอมีแล้วเราไม่มาเราก็เลยไม่รู้แต่พอเรามาแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราคงต้องกลับมาทบทวนตัวเราเองก่อนแล้วล่ะว่าพอเขามีแล้วเรามากันหรือเปล่าเพราะว่าพอมาปุ๊บเราก็จะเห็นว่าหลายๆอย่างที่เขาจัดทำไว้เนี่ยไม่แพ้เมืองนอกเลยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากหน่วยงานหน่วยใดบ้างผมเชื่อว่ามันคงเกิดขึ้นจากหลายๆฝ่ายแน่นอนนะครับมันถึงเกิดเป็นโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้ขึ้นมาได้กลางเมืองแล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับ กับแหล่งช้อปปิ้งกันนะครับก็อยากอยากจะขอบคุณทุกๆคนเลยรวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วยที่มีสถานที่ดีๆแบบนี้ให้ทั้งกับพวกเราคนกรุงเทพแล้วก็คนไทยในทุกๆคนรวมถึงนักท่องเที่ยวซึ่งมีอยู่เยอะแยะมากมายได้ได้มาสัมผัสกับความเป็นไทยในรูปแบบต่างๆกันออกไปแบบที่สะดวกแล้วก็แค่เดินข้ามมาจากช้อปปิ้งชื่อดังนิดเดียวเท่านั้นเองแต่มักจะเดินมากันไม่ถึงเดินมาให้ถึงนะครับ
แผนการดำเนินงานต่อเนื่องที่ส่งมอบให้คณะกรรมการชุดใหม่ คณะกรรมการมูลนิธิโดยคุณอภิรักษ์โกษโยธิน ได้วางแผนงานการดำเนินงานหอศิลป์กรุงเทพในอนาคต ได้แก่ ดำเนินโครงการให้ทุนต่างๆ ทั้งระดับประเทศและนานาชาติ เพื่อสร้างความเป็นสถาบันให้กับองค์กร จัดเทศกาล Southeast Asia Art Festival ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การพัฒนาด้านการจัดหาทุนและรายได้ เพื่อลดงบประมาณจากกรุงเทพมหานคร ปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานในหอศิลป์ ให้รองรับการเพิ่มของกิจกรรมใหม่ๆ เช่น Digital Content และ Art Archive ในห้องสมุด อุปกรณ์พื้นฐานต่างๆในการจัดกิจกรรม ขยายฐานการรับรู้และการประชาสัมพันธ์ให้กว้างขวางขึ้น หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ในการดูแลของคณะกรรมการมูลนิธิและคณะกรรมการบริหาร จะดำเนินการอย่างเต็มประสิทธิภาพต่อไป และยังคงยึดมั่นในพันธกิจในการรณรงค์ให้ประชาชนและชุมชนรู้รักศิลปะ และสนับสนุนกระบวนการการศึกษา สนทนาแลกเปลี่ยน ระหว่างศิลปินและประชาชน เพื่อให้เกิดภูมิปัญญาใหม่ สร้างคุณค่า แรงดลบันดาลใจทางศิลปะวัฒนธรรมให้แก่ประชาชนและชุมชน เพื่อความสมดุลในการพัฒนาสังคมต่อไป